ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาตามติดชีวิตแตหางสั้นตอนที่ 2 ครับ บ่ทันไปครับ กลับมาอีกแล้ว กลับมาอีกแล้ว มา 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 อ่ะ เดี๋ยว มา เนี่ย ไปพักผ่อนซะ เพราะว่า ฮะ มา โอ้ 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 เบิ่งเพิ่นคลานมา ไปเลดเปดเลย โอ้ย โอ้ โอ้ย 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 แหนไปแต่เก็บเถอะเด้ จะมันแหนพอไปแต่เก็บเถอะเด้ นะ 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 โอ้ย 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 เจ็บเถอะเด้ เจ็บเท่านั้น โอ้ย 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 แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ ไปหาแม่ใหญ่ ปะ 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 หาใหญ่ หาใหญ่เนาะ มา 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 ไปหาใหญ่ ไปหาใหญ่ พ่อพาไปหาใหญ่ ปะ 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 พ่อไปหาใหญ่ หาใหญ่ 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 เอิ้นเอา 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 ทีนี้ เอิ้นเอา เอิ้นเอา น่ะ น่ะ ไปหาใหญ่เฮา หาใหญ่เฮา หาใหญ่เฮา โอ้ย ผมก็คอยย่างเลยครับ ย้านเพิ่นตกใจ พาไปเล่นนำแม่ใหญ่มึง พาไปหาเล่นนำใหญ่ โอ้ย โอ้ย อย่าฟ้าวไป หาแม่ หาแม่ เอิ้นเอา เอิ้นเอา จุด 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 น่ะ เอิ้น แน่ หาใหญ่ โอ้ย จะสั่ง จะสั่งเลยเฮ้ย เพิ่งเหิงจึงเห็นนี่ เห็นหน้าจะยื้ออยู่นี่ โอ้ย จุด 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 ไปแล้ว ไปแล้ว เอาไปซะซั่น หยอกมันเบิ่ง น่ะ หาใหญ่ หาใหญ่ หาใหญ่ลูก หาใหญ่ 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 พูดอยู่กกไม้ มันจังหาหยอก ไปหยอกพุ่น ไป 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 ไปอยู่พุ่นเถาะ มาหยอกพี่ให้ข่อยแน่ ว้าย ลูกเอ้ย นะ ว่าให้ไปหาใหญ่ แล่นกลับมาไกล ไปจนฮอดแล้วตื่นใหญ่สมอ โอ้ย ตุง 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 ถุย ตุง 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 ถุย รูปหล่อดอกนี่ รูปหล่อ นั่น ใหญ่มาแล้วลูก ใหญ่มาแล้ว ใหญ่มาหาเองเลยบาดนี่ ฮะ ฮะ ใหญ่ก็คือฮอดตัวลูก แต่สิเฮ็ดแนวนั้น โอ้ย พี่น้อง คอเซาดีแล้วครับ ไคอยู่เนาะ บ่ถืกหลอดลม มาแล้วมาแล้วยาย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 มาแล้ว อย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าไปยายมาแล้วยายมาแล้ว ตุ้ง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  ไปเลดเป็ดเลยหลังโอ้ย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 
อันนี้
ตัด หาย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 มามามา โอ้ยโอ้ย
กัดตัวเห็น
บ่ นี่เอาเจ้านี่เอา บ่กาด มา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  เละเอาเละเอา เละเอาเละเอา เละเอาใส่กรงใหม่เละใส่กรงใหม่ บ่กาดดอก
ไม่ไหว เอาตื่นเลยปะตะตื่นปะ ปะตื่นปะนี่นะ เป็นตาสั่ง
เป็นตาสั่ง
เป็นเจ้าของอันนี้เลยยังบ่เนาะ
นะ
เบิ่งของ
ดื้อแต่ได้พุ่น น่ะ น่ะน่ะ
โอ้ย
เอาสำนีเนาะลุงเนาะพอไปเบิ่งน้ำอยู่ ไปใส่ระบาดนี่ เอาบาดนี้สิเฮ็ดหยังบาดนี้ฮะ โอ้ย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 เกาหูโอ้ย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  เกาลงก็มาเล็มออกจากเล็บ โอ้ยโอ้ยเกาแล้วก็มาเล็มจากเล็บ วายมีแห้งเถอะเด้ เอา นั่น ครับ เพิ่นก็แย่หูเพิ่นนั่นล่ะเนาะครับเนาะ ทำความสะอาด ที่จริงเพิ่นมักสะอาดเท่าใดครับ พวกนี้มักสะอาดมากเลย โอ้ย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 ลงโอ้ยลงโอ้ยลงโอ้ยมาหยังหนอมาหยังหนอบัดนี้ มาหยังหนอมาหยังหนอ โอ้ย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 มาแหนมือพอ มาลงมาพี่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 โอ้ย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  น่ะน่ะน่ะแหนโอ้ยโอ้ยโอ้ยครับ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 พอหูอยู่ หูอยู่ หูอยู่ โอ้มันแน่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 จัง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 แน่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  แน่แน่โอ้ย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 อย่าแหนแห้งในตีโอ้ยโอ้ยมันเจ็บมันเจ็บโอ้ยโอ้ยขาบเลยครับ นั่นขาบพุ่นเลยครับบ่แม่นแหนในขาบพอกอย่างไงพุ่นใด ในแหนนี่ แหนแหน โอ้ย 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 เพิ่นก็สิฮักเฮาอยู่เด้เนาะครับเนาะ เพิ่นจั่งมาหยอกแนวนี้ โอ้ย โอ้ย มาทางพี้ มาทางพี้ อวยหน้ามาพี้ลูก อวยหน้ามาพี้ อวยหน้ามาพี้ มา เออ ถุย ถุย บ่แม่นอวยแนวนั้น อวยมาเบิดโตติลูก มา มานี่ นี่ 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 มา นั่น เออ อวยมาจั่งซั้นล่ะ เออ ถุย ถุย ลงถุย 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 ลง ติน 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 นั่น โอ้ย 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 หมุน โอ้ย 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 นะ เฮ้ย นกสิมา นกสิมาจับ ได้ยินเสียงนกฮ้องบ่ ย้านอยู่บ่ลูก โอ้ย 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 เพิ่นเอาดังดันมือผมขึ้น หมายความว่าสิลอดนะนะ มันอยากให้บายให้ โอ้ย โอ้ย ถุย ถุย ดุงถุย โดด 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 ดุงถุย ดอกนี่ ถุย ดุงถุย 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 ดอกนี่ โอ้ย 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 ว้ายครับ ลายสีเหลืองงามงามนะครับ รูปหล่อเด้ครับเนาะ รูปหล่อพอดอกนี่ เฮ้ย จงถุง จง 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 เปลี่ยนชื่อใหม่บ่ เออ เปลี่ยนชื่อใหม่บ่ เออ เปลี่ยนชื่อใหม่บ่ เออ เพิ่นเป็นน้องหล่าหมู่ส่ำใดครับ สามใบเถา ชื่อเถาดอกนี่เนาะ เถาดอกนี่ครับ ชื่อเถา เปลี่ยนชื่อใหม่บ่ลูก ฮะ เปลี่ยนเป็นรูปหล่อบ่นอ จั่งสิได้เมียนำเขานี่ ฮะ จั่งสิได้เมียนี่ พอจั่งสิได้หลานนี่ ฮะ โอ้ ทุง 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 นี่ หางนั่นนะครับ ทีแรกก็เพิ่นกัดกันนี่แหละครับ ลูกเอ้ย โทะลงโทะลงถอย ถอยลงทงลงถอย ลงทงลงทงลงถอย โอ้ย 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 <laughs> เอาละ ไปพักผ่อนเด้อลูกเด้อ บัดนี้เด้อ พ่อก็สิไปเฮ็ดเวียก ยินบ่ เนาะ เออ ไป ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ นั่นครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับผม